สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่องพระสวยราคาถูกนะคะวันนี้น้องมาใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามนะคะพี่ๆเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะคะราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะน้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆนะมีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆมีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะต่อไปนะคะองค์ที่สองนะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ องค์ที่สองจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้องค์ที่สองนะคะต่อไปนะคะองค์ที่สามนะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้องค์ที่สามนะคะต่อไปนะคะองค์ที่สี่นะ องค์ที่สี่องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะองค์นี้องค์ที่สี่นะคะต่อไปองค์ที่ห้านะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะองค์นี้องค์ที่ห้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่หกนะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ องค์นี้องค์ที่หกนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่หกนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่เจ็ดนะ จะเป็นองค์นี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่แปดนะ จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่แปดนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่เก้านะ องค์ที่เก้าจะเป็นองค์นี้เลยจะเป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆนะ ของน้องนะคะ มีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางเลยนะคะ พี่ๆมีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดสะดวกแบบใดสามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆนะ สามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆนะเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสองนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสามนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆนะสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ วันนี้มาใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะคะ พี่ๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสี่จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบห้าจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ สิบเจ็ดนะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบแปดนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหน้านะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเก้านะคะ จะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ ราคาวันนี้สามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นองค์นี้เลย ด้านหน้านะคะ อืม ไม่รู้อันไหนด้านหน้าด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสองนะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบสามนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ จะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ องค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบหก องค์นี้เลยจ้ะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นองค์นี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบแปดจะเป็นองค์นี้เลยจ้ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเก้านะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ราคาวันนี้ สามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆสามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ มาใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะคะ พี่ๆเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะ จะเป็นองค์นี้ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสองนะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสามนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสี่นะคะ ด้านหน้านะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบห้านะคะ จะเป็นองค์นี้ค่ะ สามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สามสิบหกนะคะ จะเป็นองค์นี้ค่ะ พี่ๆท่านใดเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าน้องไวไปยังไงสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นองค์นี้ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ น้องย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สามสิบแปดนะคะ ใช่ไหม สามแปดนะคะพี่ๆนะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเก้านะคะ จะเป็นองค์นี้เลยค่ะ ของน้องนะคะ มีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆ มีทั้งบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสะดวกแบบใดสามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ จะโอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆนะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สี่สิบนะคะ จะเป็นองค์นี้ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆท่านใดรับชมอยู่น้องรบกวนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดกดแล้วน้องก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะคะ พี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีมาให้พี่ๆเลือกชมทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ พี่ๆท่านใดสะดวกแบบใดก็สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า นะคะ พี่ๆสำหรับวันนี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสาม น้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆทุกท่านสวัสดีค่ะ